เพิ่งมาเป็นภูมิแพ้ตอนแก่ทั้งๆที่ตอนเด็กไม่เคยเป็น อยากรู้ไหมคะว่าเกิดมาจากอะไร อย่างแรกเลยค่ะ เมื่ออายุเรามากขึ้นค่ะ ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่เปลี่ยนแปลง มีการตอบสนองที่ไวขึ้นต่อสารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ การทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น T เซลล์ B เซลล์อาจจะทำงานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม อย่างที่สองเลยค่ะ การสะสมของสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมลพิษต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพราะว่ามีการศึกษาบอกมาแล้วค่ะว่าการสะสมสารพิษแบบนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการกระตุ้นให้เกิดการภูมิแพ้เมื่ออายุมากขึ้นแม้ตอนเด็กเราจะไม่เคยเป็น ข้อสามเลยก็คือปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะ ถ้ามีคนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติเป็นโรคภูมิแพ้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยแพ้ในตอนเด็กค่ะ ตอนแก่หรือว่าตอนโตก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการแพ้ได้มากขึ้นด้วย สุดท้ายเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็คือเอสโตรเจน โดยเฉพาะ Menopause Journal ค่ะ เขาบอกมาเลยว่าผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยทองค่ะ มีการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจน ก็เลยมีการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน และอาจเป็นสาเหตุทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอาการภูมิแพ้ในช่วงวัยทองได้ค่ะ ใครอายุ สี่สิบ บวกแล้วเพิ่งมามีอาการแพ้บ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ